เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นทางตอนเหนือของเดนเวอร์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ระหว่างการแข่งขันเบสบอลอันเงียบสงบ ที่นั่นเราได้พบกับฟินนี่ pitcher ของทีม ที่กำลังพยายามเอาชนะผู้ตีคนต่อไป แม้ว่าเด็กชายทั้งสองจะดูแข่งขันกันอย่างดุเดือด แต่ต่างฝ่ายต่างก็พยายามอย่างเต็มที่ และถึงแม้ทีมของฟินนี่จะแพ้ในนาทีสุดท้าย ตัวเอกของเราก็ยังคงปฏิบัติต่อบรุกอย่างมีน้ำใจ เด็กชายที่เขาไม่สามารถเอาชนะได้ ในวันต่อๆมา เด็กชายดูมีความสุขดีเพราะเหมือนกับเด็กทุกคน เขามองโลกในมุมที่แตกต่างออกไป ราวกับว่าความสุขมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง อย่างไรก็ตามขณะที่ตัวเอกของเรากำลังทดลองจรวดของเล่นของเขาอยู่นั้น ผู้ตีคนนั้นก็ได้บังเอิญเจอกับรถตู้คันหนึ่ง สีดำลึกลับ ในไม่ช้าเราก็ได้รู้ว่า ฟินนี่อาศัยอยู่กับพ่อและน้องสาวของเขา แม้ว่าชายคนนี้จะแสดงตัวว่าเป็นคนก้าวร้าว และไม่อดทนอดกลั้น แม้แต่กับลูกๆของตัวเอง ดูเหมือนเสียงดังทุกอย่างจะทำให้เขารำคาญใจ และดูเหมือนว่าเด็กทั้งสองต้องแสร้งทำเป็น ไม่มีตัวตนเพื่อหลีกเลี่ยงอารมณ์โกรธของเขา เมื่อวันใหม่เริ่มต้นขึ้นสองพี่น้องก็ไปโรงเรียนที่นั่นฟินนี่ สังเกตเห็นโปสเตอร์แผ่นหนึ่ง จำได้ไหมว่าพ่อของบรูคผู้ตีคนนั้นในเกมการแข่งขัน ได้ติดประกาศคนหายของเด็กชายไปทั่วทุกแห่ง เพราะเด็กชายออกจากบ้านไปในบ่ายวันหนึ่ง และไม่เคยกลับมาอีกเลย เมื่อพิจารณาจากแววตาของเกวน เขาเดาว่าน้องสาวของเขาคิดว่า พวกเขาจะหาเด็กที่หายไปไม่เจอ อย่างไรก็ตามเด็กหญิงสารภาพกับเขาว่า แม้จะหวังให้เป็นตรงกันข้าม เธอไม่เชื่อว่าพวกเขาจะหาเด็กๆเจอ อย่างปลอดภัยและแข็งแรงดี ทันใดนั้น ทั้งโรงเรียนก็วิ่งไปดูเหตุการณ์ต่อไป เด็กชายสองคนกำลังจะชกต่อยกัน ด้วยเรื่องไร้สาระบางอย่าง โรบินอาริยาโนท้าทายให้คู่ต่อสู้ของเขาเผชิญหน้ากับเขา ถ้ามีความกล้าพอจริงๆ เพราะตัวเขาเองนั่นแหละที่เป็นคนหาเรื่อง เมื่ออีกฝ่ายพยายามพุ่งเข้าใส่ โรบินก็แสดงทักษะการต่อสู้ของเขา ทำให้เขาดูน่าขบขันต่อหน้าทุกคน แม้ว่าคู่ต่อสู้จะล้มลงกับพื้นแล้ว เขาก็ยังคงชกไม่หยุด จนกว่าจะแน่ใจว่าอีกฝ่ายลุกขึ้นมาไม่ได้ ตัวละครหลักของเราตัดสินใจจากไป และระหว่างทาง พวกเขาพูดคุยเกี่ยวกับการต่อสู้เมื่อสักครู่ เวนให้ความเห็นว่าโรบินกลายเป็นเด็กที่เจ๋งที่สุด ในโรงเรียนนับตั้งแต่ที่เดอะ แกร็บเบอร์จับตัวคนที่ทุกคนกลัวไป แต่ฟินนี่ไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ เพราะลึกๆแล้วเขาเชื่อว่าใครก็ตามที่เอ่ยชื่อของ สัตว์ประหลาดที่ลักพาตัว เด็กๆ สุดท้ายแล้วก็จะกลายเป็นเหยื่อรายต่อไปของมัน แม้น้องสาวของเขาจะยืนกรานว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่า เราเห็นรถตู้สีดำลึกลับคันนั้น แอบซุ่มดูนักเรียนอีกครั้ง เมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง และเมื่อคาบเรียนแรกสิ้นสุดลง ฟินนี่เดินออกมาที่โถงทางเดินด้วยท่าทีร้อนรนเล็กน้อย เขาระวังตัวอยู่เสมอ เพราะพวกอันธพาลบางคนวางแผนที่จะทำร้ายเขา เขาพยายามขังตัวเองในห้องน้ำเพื่อหลบหนี แต่เขารู้ว่ามันไม่มีประโยชน์ และรวบรวมความกล้าที่จำเป็นเพื่อเผชิญหน้ากับพวกเขา อันธพาลสามคนนี้พยายามข่มขู่เขา จนกระทั่งโรบิน เดินเข้ามาในห้องน้ำเพื่อทำแผลของเขา ทันทีทันใด พวกอันธพาลก็ถอยกลับไปเพราะพวกเขาก็กลัวเขาเช่นกัน แต่สำหรับฟินนี่ โรบินเป็นมากกว่าเพื่อน เมื่อเผชิญหน้ากับพวกมัน เด็กหนุ่มได้เตือน ว่าถ้าใครก็ตาม กล้าแตะต้องตัวละครหลักของเรา เขาจะทำให้พวกมันต้องชดใช้ โดยไม่พูดอะไรอีก เขาสั่งให้พวกมันไปและเมื่ออยู่กันตามลำพัง โรบินบอกเขาว่าเขาต้องเรียนรู้ที่จะป้องกันตัวเอง ฟินนี่ถามเขาว่าทำไมถึงไปต่อยเด็กคนนั้นก่อนหน้านี้ และโรบินอธิบายว่านั่นเป็นแค่ไอ้โง่คนหนึ่ง ที่ต้องถูกสั่งสอนให้รู้ที่ต่ำที่สูงของตัวเอง แม้จะยอมรับว่าทำให้เขาเจ็บตัวจริงๆ เขายืนยันว่าบางครั้งนั่นคือสิ่งที่คนเราต้องทำเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากผู้อื่น ในขณะเดียวกันเกวนถูกเรียกไปที่ห้องผู้อำนวยการ เพราะมีนักสืบสองสามคนต้องการคุยกับเธอ พวกเขาถามเธอว่าได้พูดอะไรกับน้องสาวของบรูคเด็กชายที่หายตัวไปและโดยไม่อ้อมค้อม เกวนอธิบายว่าเธอฝันเห็นบรูคถูกลักพาตัวโดยชายคนหนึ่ง พร้อมกับลูกโป่งสีดำและรถตู้ สีเดียวกันอย่างน่าประหลาด นั่นก็คือเบาะแสลับที่ตำรวจมีอยู่ในมือ ดังนั้นพวกเขาจึงอยากรู้ว่าเธอจะช่วยพวกเขาได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามเด็กหญิง ยืนกรานว่ามันเป็นแค่ความฝันและไม่สามารถเป็นจริงได้ ถึงกระนั้นเจ้าหน้าที่ได้อธิบาย กับเธอว่าในทุกที่ที่เด็กถูกลักพาตัว มีลูกโป่งสีดำถูกพบและพวกเขาสงสัยว่าเกวนอาจจะรู้อะไรบางอย่างที่พวกเขาไม่รู้ เมื่อเจอแบบนี้ เด็กหญิงเข้าใจสถานการณ์ผิดและแสดงท่าทีป้องกันตัว เชื่อว่าพวกเขากำลังกล่าวหาเธอในเรื่องบางอย่าง อย่างใจเย็นนักสืบถามเธอว่ากำลังปิดบังอะไรอยู่ จากนั้นเธอก็สารภาพว่าบางครั้งเธอฝันถึงสิ่งต่างๆ ที่ในที่สุดก็กลายเป็นความจริง เมื่อเลิกเรียน สองพี่น้องกล่าวลากันเพราะเกวนมักจะไปอยู่กับเพื่อนในวันศุกร์ แต่เช้าวันรุ่งขึ้น ฟินนี่ต้องตื่นขึ้นเพราะเสียงดัง และเมื่อเข้าไปใกล้ เขาพบว่าน้องสาวของเขากำลังถูกพ่อลงโทษอย่างโหดร้ายเพราะตำรวจไปหาเขาที่ทำงาน ชายคนนั้นต้องการให้เธอบอกทุกอย่างที่เธอรู้เกี่ยวกับการสืบสวน แต่เธอยืนกรานว่าเธอไม่รู้อะไรเลย ในความพยายามที่จะป้องกันตัวเอง เด็กหญิงขู่ว่าจะทุบขวดวอดก้าให้แตก แม้ว่านั่นก็ไม่สามารถหยุดเขาได้ เมื่อโยนขวดลงบนพื้น พ่อของเธอตีเธอแรงขึ้นและตะโกนว่าเธอไม่ใช่แม่ของเธอ เขาเตือน เธอว่าผู้หญิงคนนั้นสามารถมองเห็น สิ่งที่เหนือกว่าทางกายภาพได้จริง ๆ ว่าเธอฝันถึงเหตุการณ์ต่างๆ ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น แต่ในขณะที่เขาบังคับให้เธอพูดคำเหล่านั้นซ้ำๆ ฟินนี่ทำได้เพียงมองอย่างช่วยอะไรไม่ได้ โดยไม่สามารถช่วยน้องสาวของเขาได้ ครู่ต่อมาในขณะที่เกวนพยายามปลอบใจตัวเองอยู่ข้างๆพี่ชาย โรบินโชคร้ายได้พบกับรถตู้สีดำคันเดียวกัน ที่ได้ทำลายชีวิตของเด็กๆมาแล้วมากมาย คืนนั้น โทรศัพท์ของทุกบ้านในละแวกนั้น ดังขึ้นพร้อมกับข่าวอันน่าเศร้า โรบินได้หายตัวไป ทันใดนั้นตำรวจก็ถูกระดมกำลัง พร้อมกับอาสาสมัครเพื่อค้นหาเขา แต่ความพยายามทั้งหมดของพวกเขาก็ไร้ผล ข่าวอันน่าเศร้านี้ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้ง มาถึงตัวละครหลักของเรา เพราะโรบินเป็นเพื่อนของเขา ด้วยเหตุนี้เขาจึงขอให้น้องสาวพยายามฝันถึงเขา เพื่อจะได้รู้ว่าเขาอาจจะอยู่ที่ไหน แม้ว่าเกวนจะรู้ว่าพลังของเธอ ไม่ได้ทำงานได้ผลเสมอไป เธอก็ยังเริ่มสวดภาวนา ขอพระเจ้าโปรดให้เธอได้เห็นในความฝันเบาะแสบางอย่าง ที่จะช่วยตามหาเขาให้พบ แต่เธอต้องทำเรื่องนี้ลับหลังพ่อของเธอ ผู้ซึ่งไม่เชื่อว่าเกวนได้รับสืบทอดความสามารถแบบเดียวกับแม่ของเธอ ในเช้าตรู่วันหนึ่งเหล่านายตำรวจ มาที่บ้านของตัวละครหลักของเราเพื่อขอ คุณเบรก ให้พวกเขาได้คุยกับเกวนเป็นการส่วนตัวสักครู่ เพราะพวกเขาเชื่อว่าเธอ เด็กน้อยอาจช่วยให้พวกเขาค้นพบว่าเกิดอะไรขึ้น ผ่านความฝันของเธอ เมื่อไม่มีโรบินอยู่ที่โรงเรียน ฟินนี่ก็ถูกพวกอันธพาลกลุ่มเดิมรังแกอีกครั้ง เมื่อหลายวันก่อน เพราะตอนนี้ไม่มีใครคอยห้ามพวกมันอีกแล้ว เด็กชายทำอะไรไม่ได้นอกจากวิ่งหนี เพราะเขาไม่มีทางสู้พวกนั้นทั้งสามคนได้เลย อย่างไรก็ตาม น้องสาวของเขารวบรวมความกล้าทั้งหมดเพื่อพยายามช่วยเขา แม้ว่าสุดท้ายเธอจะถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยมก็ตาม หลังจากการต่อสู้ฟินนี่ก็ยังต้องไปเข้าเรียน ที่นั่นครู ให้นักเรียนเลือกคู่หู เพื่อทำงานร่วมกันตลอดทั้งปีการศึกษา ในไม่ช้าเขาก็ถูกทิ้งให้นั่งอยู่คนเดียวที่โต๊ะ แต่แล้วเรื่องที่น่าประหลาดใจก็เกิดขึ้น เด็กผู้หญิงที่เขาแอบชอบเดินเข้ามาเพื่อจับกลุ่มกับเขา เธอบอกเขาว่าทั้งโรงเรียน รู้เรื่องที่เขาโดนทำร้าย และรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แม้ว่าเธอยอมรับว่าเกวนกล้าหาญมากที่พยายามปกป้องเขา แน่นอนว่าน้องสาวของเขายังไม่วายล้อเลียนเขาทุกครั้งที่มีโอกาส แต่เนื่องจากเป็นวันศุกร์ เธอจึงกล่าวคำอำลา เพราะเธอจะไปค้างคืนที่บ้านเพื่อน ดังนั้น ฟินนี่จึงเดินกลับบ้านคนเดียว และบนถนนที่เปลี่ยว เขาเจอกับรถตู้สีดำน่าสงสัยคันหนึ่ง ทันใดนั้น ชายคนหนึ่งทำถุงของชำของเขาหล่น และฟินนี่ก็เสนอตัวเข้าช่วย ชายคนนั้นแนะนำตัวเองว่าเป็นนักมายากล พาร์ทไทม์ และขณะที่แกล้งทำเป็นแสดงกลให้เขาดู ตัวละครหลักของเราก็สังเกตเห็นลูกโป่งสีดำ และรู้ตัวช้าเกินไป ว่าเขาได้ตกหลุมพรางของคนลักพาตัวแล้ว มันฉวยโอกาสลากเขาขึ้นรถตู้ และทำให้เขาสลบ เพื่อลักพาตัวไป ด้วยอาการมึนงง ตัวละครหลักของเรารับรู้ได้อย่างเลือนราง ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว เขาได้ยินคนลักพาตัวบ่นเกี่ยวกับบาดแผลที่แขนซึ่งฟินนี่เป็นคนทำไว้ตอนที่พยายามป้องกันตัว แต่ตอนนี้เขาพบว่าตัวเองถูกขัง อยู่กับสัตว์ประหลาดวิปริตสวมหน้ากากที่ให้ความมั่นใจกับเขาว่า มันไม่มีเจตนาจะทำร้ายเขา คนลักพาตัว สัญญากับเขาว่าจะไม่มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น และในขณะนั้นเอง ดูเหมือนมันจะได้ยินเสียงใครบางคนโทรศัพท์มา มันจึงออกจากห้องที่น่ากลัวนั้นไป ทิ้งให้ฟินนี่อยู่ตามลำพัง ด้วยความสับสนตัวละครหลักของเราลุกขึ้นยืน พยายามที่จะหลบหนี แต่ประตูถูกปิดตาย วิ่งพล่านไปทั่วที่นั่นอย่างบ้าคลั่ง และพบเพียงห้องน้ำห้องหนึ่ง กับโทรศัพท์สีดำปริศนาเครื่องหนึ่ง ที่แขวนอยู่บนผนัง ทันใดนั้นเขาก็พยายามโทรขอความช่วยเหลือ แต่ไม่นานก็รู้ว่ามันใช้การไม่ได้ เขาเริ่มยอมรับชะตากรรมของตัวเองอย่างช้าๆ เหมือนกับเด็กคนอื่นๆ ที่หายตัวไปในลักษณะเดียวกัน เมื่อเกวนรู้ข่าวว่าพี่ชายของเธอหายตัวไป เธอรีบวิ่งกลับบ้านกลางดึกด้วยความสิ้นหวัง ณ ที่เกิดเหตุ ตำรวจนับสิบนายกำลังพยายามระบุตำแหน่งของเขา ขณะที่เธอสวดภาวนาต่อพระเจ้า เพื่อให้สามารถตามหาเขาเจอ ในทางกลับกัน ฟินนี่คิดว่าเขาได้ยินเสียงโทรศัพท์สีดำดังขึ้น แต่คนร้ายแจ้งกับเขาว่ามันใช้งานไม่ได้แล้ว ตั้งแต่สมัยที่มันยังเป็นเด็ก ชายโรคจิตคิดว่าเขากำลังกลัว แม้ว่ามันจะรับรองกับเขาว่าอีกไม่นาน มันจะพาเขากลับบ้าน อย่างไรก็ตาม ก่อนอื่นมันต้องจัดการกับปัญหาที่ค้างคาอยู่ ถึงกระนั้นฟินนี่ก็อ้อนวอนให้มันปล่อยเขาไป สัญญาว่าจะไม่บอกอะไรให้ใครรู้ มิฉะนั้น เขาจะกรีดร้องจนกว่าจะมีคนได้ยิน แต่คนร้ายเตือนเขาว่ามันสร้างห้องใต้ดินนี้ให้เก็บเสียง ก่อนที่จะจากไป เด็กชายเผชิญหน้ากับมัน กล่าวโทษมันที่พรากชีวิตเพื่อนๆของเขาไป อย่างไรก็ตามชายคนนั้นปฏิเสธว่าไม่ได้ทำเช่นนั้น และสัญญากับเขาว่ามันจะไม่มีวันทำอะไรก็ตามที่เขาไม่ชอบ เมื่อชายวิปลาสออกจากห้องใต้ดินไป ฟินนี่เริ่มตะโกนสุดเสียง หวังว่าจะมีใครสักคนได้ยินและช่วยเขา แต่ก็ไร้ผลจากข้างนอกไม่ได้ยินอะไรเลย เขาพยายามเอื้อมไปที่หน้าต่างห้องใต้ดินเพื่อหลบหนี หรืออย่างน้อยก็ผลักที่นอนหนักๆที่ขวางอยู่ แต่เขาก็ตระหนักว่าตนกำลังทำอะไรหุนหันพลันแล่น เขาหยุดเพื่อคิดหาทางออก เข้าใจว่าถ้ามีความเป็นไปได้ที่จะหนีออกไปทางหน้าต่าง ก็คงมีใครบางคนพยายามทำมันไปก่อนหน้านี้แล้ว บางทีโรบินอาจจะทำสำเร็จ ดังนั้นเขาจึงเริ่มยอมรับอย่างช้าๆ ว่าเขาจะไม่มีวันออกจากที่นั่นได้ ในตอนนั้นเองโทรศัพท์สีดำก็ดังขึ้นอีกครั้ง อย่างไม่น่าเชื่อ เด็กชายเตรียมจะตอบแต่ปลายสาย ไม่มีใครตอบ ดังนั้นเขาจึงวางสายอีกครั้งและพยายามพักผ่อนสักครู่ แต่เมื่อลืมตาขึ้น เขาสังเกตเห็นแสงสว่างที่แปลกประหลาดและตกใจเมื่อเห็นคนร้ายอยู่ในห้องเฝ้ามองเขาอย่างเงียบๆ เขากล่าวอย่างสิ้นเชิงว่าเขาหิว แต่ชายคนนั้นแสดงความเสียใจที่ยังไม่สามารถนำอะไรมาให้เขากินได้ ด้วยเหตุนั้นมันจึงลงมาเพื่อจะได้เห็นหน้าเขา หลายชั่วโมงผ่านไป และฟินนี่ก็อยู่คนเดียวในห้องใต้ดินอีกครั้ง เขารู้สึกว่าความหิวและความกระหายกำลังแผดเผาตัวเอง จนกระทั่งกลางดึก โทรศัพท์สีดำก็ดังขึ้นอีก โดยไม่ลังเลเขารับสาย แม้จะรู้ว่าอุปกรณ์นั้นใช้การไม่ได้ และร้องขอความช่วยเหลือจากใครก็ตาม ที่ได้ยิน ทันใดนั้นใครบางคนที่ปลายสายก็กระซิบชื่อของเขา ทำให้เขากลัวจนสุดขีด เมื่อโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เด็กชายวางสายโดยไม่ทันคิด แต่มันก็ดังขึ้นอีก และครั้งนี้เสียงผู้ชายที่สงบนิ่งได้ขอร้อง ให้เขาอย่าทำเช่นนั้น ฟินนี่ถามว่าเขากำลังคุยกับใคร แต่เด็กชายคนนี้ยอมรับว่าจำชื่อตัวเองไม่ได้ เพราะนั่นคือสิ่งแรกที่หายไปเมื่อตาย ฟินนี่ถามว่าเขารู้จักฟินนี่ได้อย่างไร และเด็กชายก็เปิดเผยว่า เขาเคยเล่นเบสบอลที่ยอดเยี่ยมกับฟินนี่ ซึ่งเขาเกือบจะเอาชนะฟินนี่ได้ จากนั้นฟินนี่ก็เข้าใจว่าเขากำลังคุยกับบรูคและถามว่าบรูคได้ยินโทรศัพท์ดังด้วยหรือไม่ บรูคยอมรับว่าได้ยินและแสดงความคิดเห็นว่าแม้แต่เดอะแกร็บเบอร์ก็ยังได้ยินมัน แม้ว่าเขาจะปฏิเสธที่จะยอมรับว่าโทรศัพท์สีดำใช้งานได้จริง หลังจากทำให้ฟินนี่สับสนเล็กน้อย บรูคเปิดเผยว่าเขาสามารถขุดในส่วนที่ซ่อนอยู่ในห้องน้ำได้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้บอกฟินนี่ว่าฟินนี่จะทำได้ทันเวลาก่อนที่จะสายเกินไปหรือไม่ เพราะสายถูกตัดไปอย่างกระทันหัน ทันทีเราเห็นความทรงจำเกี่ยวกับชีวิตของเด็กชายผู้หลงใหลในเบสบอลคนนั้น ตั้งแต่ยังเด็กมาก บรูซได้แสดงความหลงใหลในกีฬาชนิดนี้อย่างมาก ถูกห้อมล้อมอยู่เสมอ ด้วยครอบครัวที่รักและสนับสนุนเขาตลอดเวลา จนกระทั่งวันที่เดอะแกร็บเบอร์จับตัวเขาไป แต่ทันใดนั้น ฉากก็เปลี่ยนไป และเราเห็นฟินนี่กำลังพยายามเปิดประตู พร้อมกับตะโกน ขอความช่วยเหลือ อันที่จริงทั้งหมดนี้เป็นความฝันของเกวนน้องสาวของเขา ผู้ที่กลางดึกออกจากบ้านเพื่อตามหา ประตูที่เธอเห็นในความฝัน ในขณะเดียวกันฟินนี่ก็เริ่มขุดในห้องน้ำตามที่ได้รับคำแนะนำจนกระทั่งถึงขีดจำกัดของเขา ด้วยความหวังที่จะหลบหนี เขาอดทนรอให้โทรศัพท์ดังอีกครั้งแต่ ในขณะนั้นเอง เดอะแกร็บเบอร์ก็ลงมาที่ชั้นใต้ดิน เพื่อนำอาหารเช้ามาให้เขา อย่างไรก็ตามเมื่อเขาจากไปเขาก็เปิดประตูทิ้งไว้ ฟินนี่เชื่อว่านี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะหลบหนี แต่โทรศัพท์ก็ดังขึ้นทันทีที่เขากำลังจะออกไป โดยไม่คิดมากเขาก็ตัดสินใจรับสาย ครั้งนี้เขาคุยกับเด็กชายอีกคนหนึ่ง ผู้ที่เตือนเขาว่าอย่าขึ้นบันได เพราะนั่นคือกับดัก ฟินนี่ถามว่าเขากำลังคุยกับบรูคหรือไม่ แต่เด็กชายตอบว่าเขาไม่รู้จักใครชื่อนั้น ในขณะที่พยายามหาคำตอบว่าเขากำลังคุยกับใคร เราเห็นวิญญาณของเด็กชายที่ถูกเดอะแกร็บเบอร์จับตัวไปก็ยังไม่สามารถพักผ่อนได้อย่างสงบ สิ่งเดียวที่เขาจำได้คือเมื่อเขายังมีชีวิตอยู่ เขามักจะส่งหนังสือพิมพ์ สิ่งนี้ทำให้ฟินนี่เข้าใจว่าเขากำลังคุยกับบิลลี่อีกครั้ง เด็กชายคนนี้ขอร้องเขาว่าอย่าขึ้นบันได เพราะเดอะแกร็บเบอร์กำลังรอเขาอยู่ เพื่อลงโทษเขาด้วยเข็มขัดของเขา ถ้าเขาพยายามหลบหนี เขาเตือนเขาว่าไอ้โรคจิตคนนั้นจะตีเขาจนสลบ และเหมือนกับคนอื่นๆ เขาจะต้องขอร้องให้เขาหยุด แม้ว่ามันจะไร้ประโยชน์เมื่อบิลลี่วางสายฟินนี่ตัดสินใจออกจากชั้นใต้ดิน และกล้าที่จะขึ้นบันไดไปสองสามขั้น ตระหนักว่าสัตว์ประหลาดกำลังรอเขาอยู่ในครัว อย่างไรก็ตามในนาทีสุดท้าย เขาก็เปลี่ยนใจและกลับไปที่ชั้นใต้ดินเพื่อกิน เมื่อกินเสร็จเด็กชายก็หลับไปและตื่นขึ้นมา เมื่อเขาได้ยินเสียงโทรศัพท์สีดำอีกครั้ง บิลลี่รู้สึกหงุดหงิด และขอให้เขาอย่าเรียกชื่อเขา เพราะเขาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร เมื่อความโกรธของเขาเพิ่มขึ้น ขวดโซดาบนพื้นก็เริ่มเคลื่อนไหว จนกระทั่งทันใดนั้น เขาก็เปิดเผยว่าในส่วนหนึ่งของพื้นห้อง เขาได้ซ่อนสายเคเบิลเส้นหนึ่งไว้ซึ่งเขาสามารถใช้ได้ และด้วยขวดน้ำนั้น เขาก็ชี้ให้เขาดูว่าต้องทำอะไร ในขณะเดียวกันน้องสาวของเขาก็ยังคง ทุกข์ใจกับการหายตัวไปของเขา จนถึงขั้นที่เธอแทบจะนอนไม่หลับ ดังนั้นเธอจึงถูกส่งไปพักที่ห้องพยาบาล แต่ทว่าที่นั่นขณะที่หลับอยู่ เธอฝันเห็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์ บิลลี่ได้ออกไปข้างนอกในเช้าวันนั้น พร้อมกับสุนัขของเขา เพื่อทำงานของเขาให้เสร็จ จนกระทั่งเดอะ แกร็บเบอร์จับตัวเขาและพาขึ้นรถตู้ สีดำของเขาไป เวนสามารถเห็นเขาได้ในความฝันของเธอ เขากำลังถือลูกโป่ง สีดำและสวมหน้ากากที่แปลกตามาก เธอยังจินตนาการเห็นบ้านที่เขาอยู่ได้ด้วย ตัวเอกของเราหยิบสายเคเบิลได้ และพยายามผูกมันเข้ากับลูกกรงหน้าต่าง แต่เนื่องจากความยากลำบาก เขาจึงใช้อุปกรณ์บางอย่างในห้องใต้ดิน เพื่อบรรลุเป้าหมายของเขา หลังจากคล้องสายผ่านลูกกรงหน้าต่างแล้ว เขาพยายามปีนขึ้นไปอย่างสุดกำลัง จนกระทั่งเขาคิดวิธีผูกปม ที่ช่วยให้เขาปีนขึ้นไปและเปิดมันออกได้ แต่ลูกกรงกลับพังลงมาเพราะน้ำหนักของเขา และเขาก็ตกลงมาที่พื้น ทำให้ไม่สามารถหลบหนีด้วยวิธีนั้นได้อีก ในเวลาเดียวกัน เวนพยายามเล่าความฝันของเธอให้พ่อฟัง แต่ชายคนนั้นไม่ยอมให้เธอพูดด้วยซ้ำ เขาเตือนเธอว่าแม่ของเธอมีอาการสับสนเล็กน้อย เพราะเธอมักจะเห็นสิ่งต่างๆในที่ที่ไม่มีอะไรอยู่ และในที่สุดก็เชื่อมั่นในความจริง ของภาพหลอนเหล่านั้น ซึ่งค่อยๆนำเธอไปสู่การจบชีวิตตัวเอง เขาบอกเธอว่าแม้เขาจะรักแม่ของเธออย่างสุดซึ้ง เขาพยายามป้องกันไม่ให้เธอต้องเผชิญชะตากรรมเดียวกัน เพราะเขาเพียงต้องการปกป้องเธอ อย่างไรก็ตาม เด็กหญิงขอร้อง ให้เขาสนับสนุนเธอในการพิสูจน์ความฝันของเธอ และพวกเขาก็ออกไปด้วยกันกลางดึก มุ่งมั่นที่จะหาบ้านที่เธอเห็นในฝัน ในขณะเดียวกันตำรวจก็ยังคงสืบสวนต่อไป และไปถึงบ้านของชายคนหนึ่งชื่อ แม็กเพื่อถามว่าเขาเห็นฟินนี่หรือไม่ ปรากฏว่าชายคนนี้เนื่องจากมีเวลาว่าง จึงได้ทำการสืบสวนด้วยตัวเอง และได้อนุมานถึงวิธีการทำงานของคนร้าย และพื้นที่ที่เขาอาจอาศัยอยู่ อย่างไรก็ตามพวก เจ้าหน้าที่เริ่มสงสัยเขาเนื่องจากพฤติกรรมของเขา และถามเขาว่าเขาอยู่ในเมืองมานานแค่ไหนแล้ว แม็กตอบว่าจริง ๆ แล้ว เขามาพักร้อนที่บ้านของพี่ชาย ตอนนั้นเองที่เราค้นพบว่า ใต้เท้าของเขาคือห้องใต้ดิน ที่เด็กชายถูกขังอยู่ หลังจากใช้เวลาทั้งคืนขุดดิน เดอะ แกร็บเบอร์ลงมาเพื่อนำอาหารเช้ามาให้ฟินนี่ และยอมรับว่า เขาไม่เคยสนใจชื่อของเหยื่อเลย แต่ครั้งนี้เขาอยากรู้ชื่อของเขา เพราะช่วงนี้อะไรๆก็ไม่เป็นใจสำหรับเขา และเขาอาจจะปล่อยเขาไปถ้าเขาบอกชื่อให้รู้ ตัวเอกของเราโกหกเขาเรื่องตัวตนของตัวเอง ซึ่งทำให้ เดอะ แกร็บเบอร์โกรธจัด เพราะในหนังสือพิมพ์ฟินนี่ถูกระบุว่าเป็นเด็กหาย และตอนนี้เขามั่นใจว่าจะไม่ปล่อยให้ฟินนี่หนีไปได้อีกครั้ง เดอะ แกร็บเบอร์โรคจิตออกจากห้องใต้ดิน โดยที่ประตูไม่ได้ปิดสนิท ก่อนที่ฟินนี่จะเปิดมันได้ โทรศัพท์สีดำก็ดังขึ้นอีกครั้ง แน่นอนว่าฟินนี่รับสายแต่ไม่มีใครตอบ ในขณะนั้นเราเห็นเดอะ แกร็บเบอร์กำลังหลับรออย่างอดทนให้เหยื่อของเขา ตกหลุมพรางของเขา อย่างไรก็ตามแทนที่จะทำเช่นนั้น ฟินนี่เก็บอาหารบนพื้นและหลังจากพยายามนอนหลับหลายชั่วโมง เขาก็ตื่นขึ้นมาด้วยเสียงแปลกๆของหยดน้ำ เขารีบค้นหาที่มาของเสียงนั้นทันที และทันใดนั้นก็สังเกตเห็น เงาของเหยื่อคนหนึ่งลอยอยู่ในอากาศ เด็กชายชี้ไปที่โทรศัพท์อีกครั้ง และเมื่อฟินนี่รับสาย เงาก็หายไป คราวนี้เสียงที่ปลายสาย อีกด้านหนึ่งเตือน ฟินนี่ว่าเขาไม่มีเวลามากนัก เพราะเดอะแกร็บเบอร์ไม่ได้นอนหลับมาหลายวันแล้ว และสงสัยว่าพี่ชายของเขาอาจจะรู้เรื่อง อย่างไรก็ตามฟินนี่จำเสียงนั้นได้ ตอนนี้เขากำลังคุยอยู่กับกริฟฟิน แม้ว่าเด็กชายผู้น่าสงสารจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำ เพราะเขาเป็นคนล่องหนแม้กระทั่งตอนมีชีวิตอยู่ เขาย้ำว่าเวลาเหลือน้อยแล้ว และเหตุผลเดียวที่เขายังมีชีวิตอยู่ ก็เพราะเขายังไม่ได้เล่นเกมของเดอะแกร็บเบอร์ หากไม่มีสิ่งนั้นสัตว์ประหลาดก็จะไม่สามารถชนะได้ เขายังเปิดเผยว่าในขณะนั้น สัตว์ประหลาดกำลังนอนหลับอยู่บนเก้าอี้รอเขาอยู่ และเนื่องจากประตูเปิดอยู่ ฟินนี่จึงสามารถใช้โอกาสนี้หนีไปได้ อย่างไรก็ตามกริฟฟิน บอกฟินนี่ว่าเดอะแกร็บเบอร์ได้เก็บกุญแจ ล็อกจักรยานของเขาไว้ตอนที่จับตัวเขามา และใช้มันล็อกประตูที่นำไปสู่ถนน แม้ว่าเขาจะจำรหัสรวมไม่ได้อย่างแม่นยำ เขาก็บอกฟินนี่ว่า เขากลัวว่าจะลืมมันและได้เขียนมันไว้บนกำแพง ด้วยเหตุนี้ฟินนี่จึงรู้รหัส แต่เขาไม่รู้ว่าจะเรียงตัวเลขอย่างไร ดังนั้นเขาจะต้องหามันด้วยตัวเอง ไม่มีเวลาให้เสียอีกแล้ว ตัวละครหลักของเราเดินขึ้นบันไดอย่างเงียบ สนิท และเมื่อมาถึงห้องครัว เขาก็เห็นเดอะแกร็บเบอร์กำลังนอนหลับอยู่บนเก้าอี้ อย่างระมัดระวังฟินนี่เดินไปที่ประตูหลัก และหลังจากนั้นเราก็เข้าใจว่าแม็กแท้จริงแล้วคือพี่ชายของสัตว์ประหลาดตัวนั้น เพราะบันทึกของเขากระจัดกระจายอยู่ทั่วห้องนั่งเล่น ด้วยหัวใจที่เต้นแรงเด็กชาย พยายามถอดรหัสสัตว์รวมของกุญแจล็อก แม้จะรู้ตัวเลข เขาต้องหาลำดับที่ถูกต้อง เมื่อในที่สุดเขาก็เปิดประตูและเดินออกไป เดอะแกร็บเบอร์ก็ตื่นขึ้น และรู้ว่าเด็กชายหนีไปแล้ว ตัวละครหลักของเราวิ่งอย่างรวดเร็ว อย่างสิ้นหวังเพื่อช่วยตัวเอง แต่เดอะแกร็บเบอร์สตาร์ทรถบรรทุกของเขา และในไม่กี่วินาทีก็ไล่ตามฟินนี่ทัน แม้ว่าเสียงกรีดร้องของเด็กชายจะดังขึ้น ไม่มีใครกล้าออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น อีกครั้ง เดอะแกร็บเบอร์ทำให้ฟินนี่หมดสติและขังเขาไว้ในห้องใต้ดิน โดยที่พี่ชายของเขาไม่สงสัยเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ในเวลาเดียวกันเกวนตื่นขึ้นมาอย่างสิ้นหวังเพราะเธอไม่สามารถฝันเห็นอะไรได้เลย เธอตำหนิพระเจ้าที่ให้เบาะแสเล็กน้อยแก่เธอ เธอโกรธที่พระองค์ทรงเป็นผู้ทรงอำนาจ แต่ไม่ทำอะไรเลยเพื่อช่วยเธอ และตอนนี้ยังเอาความฝันของเธอไปอีก เธอเริ่มพิจารณาความเป็นไปได้ว่าบางที คุณอาจไม่มีตัวตน เมื่อฟินนี่ตื่นขึ้นมาติดอยู่ในห้องใต้ดิน โทรศัพท์สีดำก็ดังขึ้นอีกครั้งอย่างน่ารำคาญที่ต้องรับสาย เขาตอบรับสายอย่างอ่อนแรง แต่เมื่อเขาได้ยินเสียงปลายสาย เขาก็จำได้ว่าเป็นแวนฮูเปอร์ หนึ่งในพวกอันธพาลที่โรงเรียน ที่มักจะทำให้เขากลัว แวนบอกเขาว่าเขาต้องรีบหน่อย เพราะมันจะเป็นวันของเขา ต่อไปเราเห็นความทรงจำของแวน ที่กำลังเล่นอยู่ในร้านเกมอาร์เคด และมีปัญหาหลังจากแพ้เกม เขาเป็นนักสู้ที่เก่งกาจ และบนแขนของเหยื่อ เขาสลักที่อยู่ไว้ อย่างไรก็ตามฉากนี้กลับกลายเป็นความฝันของเกวนที่เห็นแวนถูกจับตัวไป ก่อนที่รถตำรวจจะออกตัว เธอปีนเข้าไปในรถและได้ยินบทสนทนา ที่พี่ชายของเธอมีกับเหยื่อรายนี้ ไม่เหมือนในหนัง เธอสามารถถอดรหัสสัญญาณของแวนได้ และด้วยความช่วยเหลือจากสิ่งเหล่านั้น เธอพบบ้านที่พี่ชายของเธอถูกจับตัวไป กลับมาที่ฟินนี่ แวนถามเขาว่าเขาได้ลองซ้อนพรม เพื่อปีนขึ้นไปที่หน้าต่างหรือยัง เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาเสียชีวิต หลังจากนั้นเขาก็ให้คำแนะนำบางอย่างแก่ฟินนี่ หลังจากนั้นเขาก็ให้คำแนะนำบางอย่างแก่ฟินนี่ เกี่ยวกับวิธีที่พวกเขาจะหนีออกจากห้องใต้ดินได้ ด้วยวิธีอื่น อย่างไรก็ตามเขากลับโกรธเมื่อฟินนี่ขอบคุณเขา โดยบอกชัดเจนว่าเขาไม่ได้ช่วยฟินนี่ แต่ต้องการให้คนร้ายได้รับผลกรรมสำหรับสิ่งที่เขาทำ เสียงดังสนั่นในห้องทำให้หูของฟินนี่เจ็บปวด และเมื่อเขาฟื้นตัว เขาก็พบฝาชักโครกเพื่อเริ่มทำลายส่วนหนึ่งของกำแพง หลังจากพยายามอย่างไม่หยุดยั้งหลายชั่วโมง ในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จ เขาทุบกำแพงด้านหลังตู้แช่แข็งของบ้าน เขาถอดสกรูที่อยู่ด้านหลังตู้เย็น และเข้าไปในตู้แช่แข็งเพื่อพยายามเปิดประตู ที่กั้นเขากับโลกภายนอก อย่างไรก็ตามภารกิจกลับยากเกินไป และเขาก็ไม่สามารถหนีออกไปทางนั้นได้เช่นกัน ติดอยู่หลายวัน ฟินนี่เริ่ม รู้สึกว่าเขาจะไม่มีวันออกไปจากที่นี่ได้ เขาได้ลองทุกอย่างแล้ว และไม่สามารถหนีจากคนร้ายได้ ด้วยความสิ้นหวัง เขาก็ร้องไห้ออกมา จนกระทั่งได้ยินเสียงโทรศัพท์สีดำดังขึ้นอีกครั้ง ด้วยความสิ้นหวังอย่างสิ้นเชิง เขาลุกขึ้นเพื่อรับสาย ไม่คิดเลยว่า สิ่งที่เขาจะได้ยินจะทำให้เขามี ความหวังที่จะรอดชีวิต อย่างไรก็ตามครั้งนี้เขาก็จำเสียงของโรบินได้ทันที ผู้ทักทายเขาเหมือนทุกวันและขอให้เขาอย่าร้องไห้ เพราะเขามองเห็นฟินนี่ เขาอยู่ข้างฟินนี่มาตลอด ลูกผู้ชายไม่เคยทิ้ง เพื่อนของเขา และเขาไม่เต็มใจที่จะปล่อยให้ฟินนี่อยู่คนเดียวที่นั่น ถึงกระนั้นฟินนี่ก็รู้สึกว่าทุกอย่างได้สูญสิ้นไปแล้ว เขารู้ว่าอีกไม่นาน เขาจะต้องเผชิญชะตากรรมเดียวกับคนอื่นๆ อย่างไรก็ตามโรบินยืนยันว่าฟินนี่ยังมีโอกาส และเตือนเขาว่า เขาเคยบอกฟินนี่ว่าจะมีเวลาที่เขาต้องปกป้องตัวเอง และเวลานั้น ในที่สุดก็มาถึงแล้ว ตัวละครหลักของเราตอบว่าแม้แต่เขา ก็รู้วิธีต่อสู้ ก็ไม่สามารถเอาชนะคนร้ายที่ลักพาตัวไปได้ ดังนั้นเขาจึงไม่คาดหวังว่าจะทำได้ด้วยตัวเอง แต่เพื่อนของเขา รับรองกับเขาว่าเขารู้วิธีต่อสู้อยู่เสมอ เพราะเขารู้วิธีรับหมัดและลุกขึ้นสู้ทุกครั้งที่ล้ม สิ่งเดียวที่เขาขาดคือความกล้าที่จะทำมัน หากนายไม่คิดว่าตัวเองแข็งแกร่งพอ นายก็ต้องบังคับตัวเองให้เป็นแบบนั้น โรบินขอให้ฟินนี่สู้ ไม่ใช่แค่เพื่อชีวิตของตัวเอง แต่เพื่อชีวิตของเขาด้วย เพราะเขาอยากจะเชื่อว่าการตายของเขาไม่สูญเปล่า เมื่อตระหนักว่าพวกเขาไม่สามารถเอาชนะ สัตว์ประหลาดที่จับพวกเขาไปได้ เขาอยากให้ฟินนี่เป็นคนทำมันให้สำเร็จ เมื่อได้ฟังคำพูดเหล่านั้นจนใจฟู ฟินนี่ทำตามคำแนะนำของวิญญาณ เพื่อนของเขาที่แนะนำให้สร้างอาวุธขึ้นมา เขาแค่เอาดินยัดใส่หูโทรศัพท์เพื่อให้มันหนักขึ้น และฝึกฝนอย่างไม่หยุดหย่อนจนเชี่ยวชาญ เทคนิคที่โรบินสอน เมื่อเห็นว่าฟินนี่ได้เรียนรู้สิ่งที่จำเป็นแล้ว และเข้าใจว่าตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเขา โรบินจึงกล่าวคำอำลา เพราะรู้ว่าเมื่อวางสายโทรศัพท์ไปแล้ว เขาจะไม่สามารถติดต่อกลับมาได้อีก เขาอวยพรให้ฟินนี่โชคดี ด้วยความหวังว่าเขาจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ ในทันใดนั้น ตัวเอกของเราก็ยัดดินใส่โทรศัพท์ ตามที่ได้รับคำแนะนำ และเตรียมกับดักบางอย่าง ด้วยของไม่กี่ชิ้นที่เขารวบรวมมาได้จนถึงตอนนี้ ในขณะเดียวกันท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย น้องสาวของเขายังคงตามหาเขาอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ทั้งน้ำตา เธอขอโทษพระเจ้า และพระเยซูที่เคยสงสัยในการมีอยู่ของพระองค์ เธอขี่จักรยานไปรอบๆละแวกบ้าน พยายามตามหา บ้านที่เธอเห็นในความฝัน จนกระทั่งทันใดนั้นกลางถนน เหยื่อของคนร้ายก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเธอ ทำให้เธอล้มลงกับพื้น ตรงหน้าบ้านหลังที่เธอเคยเห็น โดยไม่รอช้า เธอรีบวิ่งกลับบ้านเพื่อหาเบอร์ติดต่อของสารวัตรที่รับผิดชอบ คดีนี้ ในขณะเดียวกันคนร้ายก็กำลังซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นเพื่อกำจัดเด็กชายที่เขากักขังไว้ในห้องใต้ดิน โดยไม่รู้ว่าพี่ชายของเขา เริ่มสงสัยแล้วว่าบ้านหลังเดียวที่เขาอาจซ่อนตัวอยู่ คือบ้านหลังเดียวกับที่พวกเขาทั้งสองอาศัยอยู่เหล่าสารวัตรได้รับข้อมูลใหม่ และออกเดินทางตามหาฟินนี่ทันที ขณะที่คนร้ายและเกวนกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดหมายเดียวกัน แต่คนละเส้นทาง แม็กที่สงสัยเกี่ยวกับประตูห้องใต้ดิน ก็ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ ด้วยหัวใจที่เต้นรัวและลางสังหรณ์อันมืดมน เขาเดินลงบันไดไป กลัวว่าจะได้เจอกับบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวจริงๆที่นั่น ตัวเอกของเรายังคงถูกขังอยู่ในห้องใต้ดิน รอจังหวะที่เหมาะสมเพื่อโจมตี ในช่วงขณะหนึ่ง เขาดูเหมือนจะเห็นโทรศัพท์กำลังหายใจอยู่ข้างๆ และทันใดนั้นประตูก็เปิดออก เผยให้แม็กเห็น ความจริงที่น้องชายของเขาซ่อนไว้ใต้จมูกมาตลอด เขาแทบไม่อยากจะเชื่อ ชายคนนั้นมองไปที่ เด็กชายที่ถูกขังอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน มาโดยตลอด และรับรองกับเขาว่าจะติดต่อเจ้าหน้าที่ เพราะพี่ชายของเขากำลังทำงานอยู่ อย่างไรก็ตาม เมื่อเขาถามเด็กชายว่าอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับ การที่เขาพบเจอได้อย่างไรหรือไม่ เดอะ แกร็บเบอร์ปรากฏตัวขึ้นและพรากชีวิตพี่ชายของเขาไป ในขณะเดียวกันบนถนนในละแวกบ้าน ตำรวจก็มาถึงและเตรียมบุกเข้าไปในบ้านของเดอะ แกร็บเบอร์ตามเบาะแสที่เกวนเปิดเผยจากความฝัน พวกเขาต้องรีบหน่อย เพราะเดอะ แกร็บเบอร์กำลังจะใช้ขวานของเขาสำหรับโอกาสพิเศษ กับฟินนี่เขามั่นใจว่า เขาต้องการใช้เวลาเพลิดเพลินไปกับ สิ่งที่เขากำลังจะทำและทำให้ฟินนี่เจ็บปวดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาถึงกับเรียกสุนัขของเขามาช่วย ในภารกิจอันน่าขนลุกของเขา โดยไม่รู้ว่าเขากำลังถูกตามล่า ตัวละครหลักของเรา พยายามช่วยตัวเองและทำให้เดอะ แกร็บเบอร์ตกหลุมพรางทั้งหมดของเขา ฟินนี่หลบการโจมตีครั้งแรกของเขา เพื่อล่อเขาไปทางหลุมที่ฟินนี่ขุดไว้ ในห้องน้ำเท้าของเขาชนเข้ากับลูกกรงหน้าต่างที่ก้นหลุมทำให้ข้อเท้าของเขาหัก ในตำแหน่งนั้นฟินนี่เริ่มป้องกันตัวเองตามที่โรบินสอนเขา ฟินนี่ตีเขาด้วยโทรศัพท์ที่เต็มไปด้วย ดินเพื่อต่อสู้ด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตามเดอะ แกร็บเบอร์คาดการณ์การเคลื่อนไหวของฟินนี่ได้ และได้เปรียบ แต่เมื่อเขาคว้าตัวฟินนี่ได้ ฟินนี่ก็กระชากหน้ากากของเขาออกทำให้ชายคนนั้นคลั่ง ทันทีที่สัตว์ประหลาดพยายามปิดบังใบหน้าด้วยมือ ตัวละครหลักของเราก็ใช้ประโยชน์จากช่วงเวลานั้นเพื่อจัดการเขา โทรศัพท์เริ่มดังขึ้น ฟินนี่ส่งสายให้เขา เพราะรู้ว่ามันสำหรับเขา และแล้วเดอะ แกร็บเบอร์ก็ได้ยินเสียงของเหยื่อทุกคนของเขาเยาะเย้ยว่าในที่สุด เขาก็ได้รับสิ่งที่สมควรได้รับ ในการเคลื่อนไหวครั้งสุดท้าย เด็กชายโจมตีคอของเดอะ แกร็บเบอร์เพื่อหลบหนีจากสุนัข ฟินนี่หยิบเนื้อจากตู้แช่แข็ง ที่เขาสามารถเข้าถึงได้และใช้มันเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ มันพยายามขึ้นบันได ในเวลาเดียวกันนักสืบพบว่าในห้องใต้ดินของบ้านร้าง มีศพของเด็กที่หายไป และพวกเขาอนุมานได้ว่าฆาตกรได้พรากชีวิตของพวกเขาไป ที่อื่น ในที่สุดตัวละครหลักของเราก็หลบหนีออกจากห้องใต้ดินของเดอะ แกร็บเบอร์ได้ ข้างนอก ฟินนี่สามารถปลดล็อกจักรยานของเด็กคนหนึ่งได้ ที่ไม่สามารถหลบหนีได้ และสังเกตเห็นว่า เจ้าหน้าที่กำลังตามหาเขาอยู่ตรงบ้านฝั่งตรงข้าม อย่างไรก็ตามน้องสาวของเขาเห็นว่าเขายังมีชีวิตอยู่ และวิ่งไปหาเขาเพื่อกอดเขาอีกครั้ง ด้วยวิธีนี้ตำรวจก็จัดการส่วนที่เหลือเมื่อพบเหยื่อ คนสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง เด็กทั้งสองคนก็รู้สึกปลอดภัยในที่สุด และพ่อของพวกเขาก็มาเพื่อรวมตัวกับพวกเขา ข่าวการช่วยเหลือก็แพร่สะพัดไป ทั่วทุกมุมเมือง ตอนนี้ตัวละครหลักของเราได้รับการยอมรับจากทุกคนในโรงเรียน ว่าเป็นเด็กชายผู้รอดชีวิต พวกอันธพาลไม่กล้ารบกวนเขาอีกต่อไป และข่าวลือที่เกี่ยวกับ เขาก็ทำให้ทุกคนปฏิบัติต่อเขาด้วยความเคารพ เขายังรู้สึกกล้าหาญพอ ที่จะพูดคุยกับผู้หญิงที่เขาชอบได้อย่างมั่นใจ